ฝากด้วยฝากติดตามด้วยจ้า
อืมอันนี้ก็มา
แต่อาหารเขาได้เร็ว
เออได้เร็วอยู่เนาะ หรือว่าเรามาช่วงจังหวะที่เขานี่เปล่า มาแล้ว
กินไป พี่ปอถามว่าฝนอร่อยเปล่า
แสบแสบ
แสบอยู่ แสบอยู่ค่ะแสบเติบ
พูดไม่ชัดไม่ได้นะเดี๋ยวโดนตีหัว <chuckles> อยู่แต่นี้พูดไม่ชัดไม่ได้เลยนะ
เหมือนข้าวคนละหม้อกันจ้ะ
เออดูนี้ดิ เปียกมาก ปากคอ
ผมพูดไม่ชัดตรงไหนอ่ะ
หืม พูดไม่ได้เลยพูดไทยไม่ได้ <chuckles> มันตีหัวแน่
ตรงนี้ยิ่งเขตชายแดนอยู่
เออ แต่ว่าคนแต่เขาเป็นลูกจ้างก็เหมือนเขมรเนาะเหมือนไหม
อืม อืม
เขาแบบเราเข้ามาแบบ
อืม
ถูก เลยแบบไม่อยากกลับอะเนาะ
อืม คนทำบ้านเขาก็เขมร
ฮะ
คนทำบ้านเขาก็เขมร
เหรอ จริงปะ
ใช่ ใคร
อืม
คนน้ำมันพี่อะเหรอเขมรเหรอ
ไหน ใช่ใช่
น้ำมันพี่อะจริงปะ
ทั้งนั้นเลย
มันฝังระเบิดไว้เปล่า
<laughs> เออ
เออ
กดตรวจบ้านอยู่อย่างนี้เนาะ
เออตูม
มันอาจจะจำหน้าอาจารย์ได้แล้วก็ได้นะ <chuckles> คนโทหญิง
อืม
<chuckles> พี่หมอทำให้เหรอรูปอะ เชิดอยู่นะ
ครับ นายให้นางทำ ขอให้นางทำ คนกดไลค์ห้าแสน คนกดไลค์ห้าแสนจ้า
ดี อุ้ยแน่น นี่ปูม้า
ทุกคน แต่แปลกคือเย็นนะ เย็นมากร่มเย็น อากาศดี ทั้งที่ข้างนอกอะร้อนมากวันเนี้ย
ฝนไม่ตกให้นะ
ต้นมังคุดค่ะ ดิฉันจะปลูกอยู่นะต้นมังคุดอยากปลูกอยู่ ปลูกไว้กินลูกมัน ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินเองอ่ะ น่าจะอร่อย นี่ไงเนี่ยร้านขนำร้านขนำ มีแต่สวนมังคุดเลยสวนทุเรียนอยู่ฝั่งโน้น ทางเนี้ยมังคุดล้วนเลย
แบบที่ทำงานนะ <laughs> แบบซี่ทำงาน
ดีดี ไม่ปักตะกร้าจ้าวันนี้คุยเล่น ที่สำคัญคือเงียบดีอ่ะทุกคน เนาะ
เออไม่มีเพลงบรรเลงเลยเนาะ
อืมเงียบดี
น่าจะเปิดดึกแล้วเนี่ยมีไฟ
โหแต่ตอนเย็นยุงน่าจะเยอะ สวน
อืม อืม
ส้มตำนางยักษ์อยู่ที่ไหนครับพี่ ส้มตำนางยักษ์อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหน แถวไหน กับอีกร้านหนึ่งอะ ว่าจะไปกินยังไม่ได้กินเพราะคนเยอะมาก อะไรนะแซบอะไรนะ
อืมชอบอย่างอะ
แซบไม่ไหวป่ะ
อยู่ที่
อยู่ตรงข้างกับ
ใกล้ๆเซ็นทรัล
เซ็นทรัลน่ะ น่าจะอร่อยแล้วก็ถูกเพราะว่าคนเยอะ
อืมแซ่บไม่ไหวจันทบุรี
ใช่ปะชื่อแซ่บไม่ไหวปะ
ใช่
คนก็มาเรื่อยๆแล้วเนาะ
อ๋ออยู่แกงอ๋อนางยักษ์อยู่แกง เอาไว้ก่อนนะพี่นะ <laughs> ถ้าอยู่แกงเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผ่านก่อนทางผ่าน ช่วงนี้ไม่อยากไปไหนเลยขี้เกียจ อย่าลืมอัปเดต <coughs> อัปเดตต้องไปบ้านฟ้าค่ะ ถ้าอัปเดตข่าวต้องไปบ้านฟ้าค่ะทุกคนต้องตามไปบ้านฟ้าเด้อ
ใช่ นี่ผมตอนเด็ก
คนไหน
หน้าสุดอะ เด็กกิจกรรมนะผมอะ
สงสารมันเนาะไม่น่าโตมาเลยเด็กคนนี้
อ๋อ
โตดีแหละดู <laughs> ตอนเด็กนะดูเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ
อันนี้ป้าเหมือนในอะไรนะมาใน TikTok ที่เขาว่าอะไรตอนนั้นตัวอะไรนะที่พี่ทำอ่ะ
อ่ะ
นี่นะ
ตอนนั้นเธอยังตัวเล็กอ่ะเธอยังไม่โตอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออต้องเอาใส่นั้นนะ
<laughs> เออ
ส่งรูปไปยั่วนางละ ส่งรูปไปยั่วนางละ แม่หนูเครียดรอบอทำให้อึดอัด ใช้ชีวิตต่อไปค่ะทุกคน กินของให้อร่อยเข้าไว้ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะ ยังไงเราต้องมีชีวิตต่อไป หาของอร่อยกิน หาของอร่อยกิน
อุ๊ย อุ้ย เออ อ๋อ เดี๋ยวรวย
ไม่เอาค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
<laughs> กลัวรวย
ไม่มีที่เก็บตังค์แล้วพี่
<laughs> เดี๋ยวได้มาไม่รู้จะเอาตังค์ไปไหนนะพี่ไปก่อน
ไม่มีเออไปกันเถอะ
พี่ เดินหน้าไปก่อนแล้วโต๊ะโต๊ะหน้าเลย
แต่ทะเบียนไอ้เนี่ยพี่ออกบ่อยมากเลยนะรถเอาผาดอ่ะ
ทะเบียนรถตู้เหรอ
อืม
เออเห็นตั้งแต่หวยลาวแล้ว
ออกไป อีประเทศนี้ไม่ค่อยออกเลย ไก่เขาอร่อยนุ่ม
อืม
ส้มตำก็ใช้ได้เลย อันนี้เราเท่าไหร่นะเนี่ยไอ้ไก่อะ
สองอัน
เหรอ
ไก่สองไม้ก็พี่
สั่งสองไม้
อ๋อโอเคสองไม้
สั่งสองไม้
แล้วเขาก็สับมาให้เป็นจานเดียวเหรอ
ใช่
ไปได้กับพยาบาลนะพยาบาลอุดหนุนนะ
อืม
เลขอะไรคะจะได้เป็นแนวทางอ๋อหวยออกพรุ่งนี้เหรอ
ใช่
วันนี้วันอะไร
วันที่สามเอ็ด
อ๋อ หวยออกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้รวย อืม
ประเด็นคือไม่เคยซื้อไงทุกคน
พาไปขุดต้นตะเคียนอ่ะ
ไม่มี ไม่มีโชคทางนี้เป็นคนไม่มีดวงทางนี้
อืม แต่บอกคนอื่นซื้อถูกนะ
แต่ซื้อเองไม่ถูกอะ
เนี่ย แม่เล็กนะที่ไป ทำบุญนี่ด้วยกันที่อุบล
เหรอ
แกซื้อตามแกถูกไปเจ็ดใบ
โอ้
ไอ้ทะเบียนรถอาผาดนี่แหละใช่
สองตัวเหรอ อ๋อ เดี๋ยวดูดีจ้ะ
ใช้ได้ทุกคน ทุกคนบอกเหนื่อยใจกับรัฐบาล อืมเหนื่อยแล้วทำยังไงได้ทุกคน รอเลือกตั้งแล้วกัน
ไม่เลือกไหม
เหมือนกันหมด พวกกันทั้งนั้น
เออจริง
ใช่
มาแล้วพี่มาแล้ว
<laughs>
<laughs>
อืมอืม
อร่อย ใบละร้อยค่ะใบละร้อยค่อยขายแปดสิบขายใบละร้อย ค่าเดิน
น่าจะ อ๋อตำรวจลงไปหาไม่เจอหรอกใบอะไรเกิน
<chuckles> ใบละร้อยไม่มี
อืม
มีพอตำรวจถามขายเท่าไหร่แปดสิบพอตำรวจหันหลังใบละร้อยจ้า คล้ายๆคล้ายๆไปพัทยานั่นแหละ ไม่เคยเจอ ใครยืนไม่มี
อ๋อ
<laughs>
<chuckles>
เดินผ่านนะเต็มซอยเลย
อืม จริง
สงสัยน่าจะมาใหม่ หมายถึงลูกค้าน่าจะมา <chuckles> เขาน่าจะติดป้ายบอกเนาะ ว่าถ้าจะสั่งของหรือไปเอาของให้เดินไปเอาที่ร้านนะเนาะ
อืม
เขาต้องน่าจะติดบอก
กินปูสะแหมหน่อยดิแถวบ้านเราน่าจะสดอยู่
แต่ปูม้าอร่อยนะพี่ หวานอยู่
ดีนะที่ไม่สั่งเผ็ดมากอะทุกคน ไม่งั้นแล้วก็ ได้มีซีดซาดแน่
มันไม่มีเป็นตัวเลยเนาะปลาเนาะ มันถูกตำไปแล้ว
ไม่ เขาน่าจะเอาผงปลาป่นนะมาโรย
เนาะ
อืม เดี๋ยวของหวานกับกาแฟเข้าไปกินคาเฟ่เนาะ
ราคาแล้วนะ เมื่อย โอ้ยหลงข่าว
นักรบไซเบอร์ไทย
ไม่ใช่ค่ะเป มันเป็นเป มันเป็นเป เปสีส้ม
หลวงตาสุด เรียบร้อย อยู่เขมรไม่ได้ละบาทเนี่ย
ปั่นลงตะสุดอยู่
อยู่ไม่ได้แล้วเขมรเชื่อคนง่าย
น่ากุ้งเยอะอยู่แล้วเนี่ย
ร้านดังจันลีค่ะมาเลย <coughs> อ้าวเหรอ ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้สึกมาแล้ว ตอนนี้สึกมาแล้วจะมากราบเกิบอะไรอยู่ <laughs> ต้องตื่นก่อน
ไอไอไปแล้วตดทำไมล่ะ ได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาละ ลำบากแล้วทีเนี้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญ ไม่มีใครส่งของขวัญให้เลยอ่ะ
เสพข่าวทหารซะนอนไม่หลับเลยโอ้เซ็ง
พี่ประจำการถึงตีสามตั้งกี่วัน
หนูว่าเพราะหนูไปไนท์ตลอดเลยตอนที่พี่ลงอ่ะ <laughs> แล้วพี่ทำไงวะ อาจารย์ไพวันเขาไม่นอนเลยเหรอบอกอุ้ยเรียกพี่พอกันเนาะ
ใช่
เขาได้เขาได้ผัวที่หนองคายมาแล้วว่า เธอไหนมาดิสิ พี่พี่แกอ่ะอาจารย์ไพวัน <laughs> บอกเรียกใหม่ดิ ไม่เรียกเขาแบบนั้นนะ ตลกว่ะอาจารย์ไพวัน
เขาไม่นอนเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ตลกว่ะอืม อะไรนะอะไรนะอะไรนิวนิวนะเธอนิวอ่ะ
อืม เลยนิว
อ๋อคนนี้เสียหอมเนี่ย
เนี่ยทำไมไม่กินให้หมดอ่ะ เนี่ยกุ้งสดเนี่ย
อร่อยนะ
กุ้งสดสดอยู่
กับไอ หัวหอมแน่ มีแต่เด็กผู้ชายนั่นเลย ลุงนี้ไม่ต้องให้ผัวจับใบดำใบแดงให้มันไปเป็นทหารซะจบจบ
อืม เหรอ
เออจับใบดำใบแดง ลุ้นไง
รอดเหรอ
หลอดพ่อพ่อเขาอยากให้เป็น ตัวเองหนีทหารเอองง อยากให้ลูกเป็น แต่อันนี้อะไรไม่ อืมกิน ดีนะ ดีนะ ดีอยู่ เหมือน เหมือน เออเนี่ยจริงเอาผงข้าวป่นมา
หืม
อารมณ์เหมือน เหมือนเอา เอาไอ้ผงไอ้ผงกุ้งแห้งอะ ผงกุ้งแห้งมาใส่อะเนาะ
ใช่เป็นผง ก็ โรย
กาก
ปลาป่นเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เขาคงไม่มีเวลาตำหรอก
อืม
เขาน่าจะทำไว้ก่อนอะ ถึงแล้วเขาป่นแต่เนี้ยมันใส่กะปิ
อืม
ที่รู้สึก ได้กินกะปิ
ขอเอากระดาษทิชชู่อีกปะ
<laughs>
<laughs>
พี่จางเป็นคนที่ใช้กระดาษทิชชู่เปลืองมาก
เนาะเปลืองไหม
เปลืองเช็ดทุกคำ
พี่ก็งงเหมือนกัน
กินคำมันก็เช็ดคำหนึ่ง
ใช่
ใช่
เอาอีกหน่อย อันนี้ของใครเนี่ย
<laughs> ของพี่เอ้ยของเขา
เอาเหรอเอาของเขาใช้ไป
ใช่แต่มันคล้ายๆของพี่เลย
ของเขาใช้ไป
อืม
<coughs> ทุกคนอร่อย
อร่อยนี่ก็อร่อย แต่นู้นอร่อยอืม บอกเขาเหมือนเดิมอีกชุดหนึ่ง
<laughs> กินทั้งหมดแล้วนะฝน
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
อืม
อืม ดู
อุ้ยเชี่ยแตก
อ๋อนั่นไงต้นทุเรียน
อืม
ข้างหน้านู้นเป็นต้นทุเรียน
ออกข้างแค่
อืมออกข้างแค่เลยกัน
นี่เปล่า
อากาศดีมากทุกคน
อุ้ยไอ้นี่มันขี่รถได้ด้วยเหรอ เนี่ยไม่รถไฟฟ้ามันรับน้ำหนักได้กี่โลเนี่ย
ไอ้แม็กกันเหรอเออไปขี่มั่ว
เออ
รับน้ำหนักได้ห้ากิโลนะ
เนาะ
ประมาณร้อยห้าสิบมั้งครับ
แรงไหม
ไม่ไม่ไม่แรงมากครับไม่แรงมาก
แรงไหม เนาะ อุ้ยนั่นมันขี่ล้อสะดุ้งมันอะอุ้ยมันดูอยู่ <chuckles>
<laughs>
ไม่ใช่มันรถมันโอ้มันแสดงมันไปได้อยู่ มา พี่เอาเนี่ย
โอ้พอแล้ว
เฮ้ยเอาอีกหน่อยนี่
เอออ้วนอ้วน
มันไม่ใช่เอาไปเถอะมันเดี๋ยวไม่ต้องขนกลับเฮ้ยต้องเกรงใจหรอกไหนๆเดี๋ยวก็จ่ายอยู่แล้ว <laughs> พี่สั่งกลับบ้านเหรอ ใครสั่ง พี่สั่งกลับบ้านเหรอ
ฮะ
ไม่ได้สั่งนะครับ
ไม่มีค่ะไม่ใช่โต๊ะนี้ค่ะ
อ้าวไม่ได้สั่งเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้โต๊ะสองหนึ่งนะคะ ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนไทยด้วยกัน
<laughs> อ๋อตอน
จะบังคับอีก บังคับแล้วทำไมอ่ะงง
<laughs> คุณว่าใครรู้ว่าไอ้ตาแอบสั่ง
<laughs>
พี่แทนจ่ายตังค์เอง
เขินเลยเขินเลยวิ่งแก้เขินดีกว่า
สั่งกัน
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ทุกอย่างโอเค
อืมคนไทยด้วยกันพี่ยอมได้อย่าไปยอม
คนไทยด้วยกัน
<chuckles> อ่ะเห็นไหมพอดีเลย
ฝน
จะได้ไม่ต้องขนกลับ
น้ำแข็งแล้วลูก
น้ำแข็ง น้ำแข็งไม่มีแล้ว
น้ำแข็งใส่นะ
<chuckles> เหมือนร้านเหล้าอ่ะ เอามือเอามือล้วง
แป๊บซี่ไม่มีน้ำแข็งมันไม่อร่อย
โอ้ เออ ดี
มันกินข้าวทุกคนมันเป็นสวนมันไม่ใช่ป่ามันเป็นร้านอาหารที่เขามีซุ้มๆกินนั่งกินอยู่ในสวนมังคุด อยู่ในสวนมังคุดค่ะอืม
ไม่ทำไม
ทุกคนต้องตื่นก่อน
เขาก็ไม่เอาดูดขึ้นไปเลยเนาะให้เราหอมกินไก่แบบเนี้ยนะ
เออ <laughs>
ฮะ
แม่แดงหวัดดีค่ะแม่แดงหวัดดีค่ะ
แม่แดงบอกว่าเท่าไรเดี๋ยวแม่แดงจะ
เอ้ ตาเอา กระเป๋าให้จานหน่อย
ต้องไปจ่ายตรงนู้นนะ
เหรอ
อืม
ใช่หน้าเคาน์เตอร์
ใช่จ่ายหน้าเคาน์เตอร์คือเขาไม่ทำอะไรให้เราเลยนอกจากเอาของมา <laughs>
<laughs> เอาตาไปจ่าย อืม จริงเอาเครื่องนั้นสแกนก็ได้นะเอาตังนี้ก็ได้ ใช้ตะบังเดี๋ยวมันจะขึ้นลาไปหมด <laughs> มันจะขึ้นอ่ะ
โอ้โหเลย
เอาไปจ่าย ไปจ่ายแล้วบินมา
อะไร
ไม่เกินสองพันหรอก
ยังไม่ออกไปทีเดียว
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวก็ออกไปนี้แหละ เดี๋ยวฝนเผื่อฝนยังอยากกินอยู่
อืม
จะไปเลยเปล่าอ่ะ
ยังรีบหรอก
ยังไม่รีบเราไปเก็บของแล้ว
เออดูเหมือนโอ้โหหวี
สีขาว
กระจกไหม
ไม่น่าถึงพันไม่รู้พี่โปรดเอาไปให้ เฮ้ยเราไปทางนี้เราแวะอันนี้แป๊บนึงก่อน แวะไอ้ซื้อครีมที่อันนี้ให้หน่อย
ที่ไหน
ที่อะไรนะเซ็นทรัล มันไปทางนี้อยู่แล้วมันออกทางนี้
อันนี้ไปฉีดสลายปะพี่
ฉีด
ว่าแล้วว่าทำไมมันถึงแสบ เออเลิศเนาะ
มันไม่ได้เลยเพราะว่าพี่เอาอันนี้ไงอะไรนะเอาหนวดมาปลูกผมอะ มัน texture มันจะแบบ มันจะไม่เหมือนผม
มันขึ้นนะดีแล้ว
ดีใช่ดีกว่ามันไม่ขึ้น
อืม
ได้แล้วมาตามอัตภาพ
อายุไม่ใช่น้อยๆหรอก
แหละ แกฉันเพิ่งสามสิบต้นๆอ่ะคือไป
<laughs> ปล่อยให้คน ปล่อยให้คนอื่นเขาเกิดเถอะ
อืมให้เด็กมันเกิดไปเถอะ
ลองหวีนั่งนะ
เราหมดยุคแล้ว
อ๋อมันมันนิ่มแต่ว่ามันกินหัว
แต่มันหวีดีมันหวี
มันกินหัวอยู่นะ
อะเหรอ เหรอ
มันกินหัวอืมอุ้ยเจ็บนะเนี่ยเฮ้ยดูคนนี้ <laughs> พี่มันมันกิน
ก็นั่นแหละเดี๋ยวคนคนนึกว่าเป็นขนอะไรจริงมันเป็นหนวด
อ๋อไม่
มันหนวดมันเป็นหนวด
ไม่ใช่ ไม่หนูออกเลย
อ่อนอ่ะ
มันเป็นหนวด
ทำไมเป็นเงี้ย
มันเป็นหนวดมันเป็นติดไงบางทีมันเคี้ยวก็เลยหวีแรงๆ
<laughs> ไม่ใช่ มันก็ดูแปลกๆกันนะนี่มันอักขระเขมรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตลกว่ะ <laughs> ถ้าวางอยู่ตามนี้นะ
<laughs>
ไม่ใช่ขนผมแล้วแหละ
ไม่ใช่ละ
แปลกๆละแปลกๆละ เราเราไปหาทำคอนเทนต์ TikTok กันดีกว่า พี่ทำตื้อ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 อะ เปิดเลย ได้ปะ ที่มันโวโวโวอ่ะ
กินเสร็จแล้วค่ะทุกคน กำลังจะเคลื่อนทัพแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
พี่เอาโลไอ้นี่มาปะล่ะทุเรียนกวนกา ไม่งั้นจะได้โหนอันนี้เหมือนกับฟอร์ดอะที่มันทำอะ ที่มันนี่ขึ้นมาแล้วก็โหนเหมือนไอ้นี่ไง
เหรอ
ไม่เอาไม่เคยดูอีกนี่มัน มันมีอีกอันกัน ลองดู พี่หมอบุ๊กล่อหรอ
มุกไหนกะ
มันหมอแฟนขนมอะ
ไป ทุกคนไปแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
อ่ะ
บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวดูอยู่คาเฟ่ก่อนแล้วเดี๋ยวรายงานข่าวใหม่